ตรงนี้เนี่ยมันชัดยิ่งกว่าชัดอีกนะครับว่านี่คือการผิดพลาดทางความคิดของเรา ข้อผิดพลาดทางความคิดของเราก็คือว่า เราไม่ได้เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง ไม่ได้เอาประชาชนเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์กลางไม่ได้หมายความว่า เอาเขาเป็นเป้าหมายของความสำเร็จของเรา ในความหมายกว้างๆแต่หมายความว่าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในตัวของประชาชนในตัวของเด็กนักเรียนในตัวของเกษตรกรเป็นต้น
ทางออกตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่สองทางใหญ่ๆนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของศักยภาพ ของคน นะคะดิฉันคิดว่าอันนั้นเป็นบทบาทหน้าที่อย่างยิ่งที่ทำยังไงเราถึงจะสามารถเพิ่มศักยภาพของคนได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้สนามของเราเนี่ยมันเป็นสนามของการแข่งขันนะคะแต่สนามของการแข่งขันเนี่ยมันมีปัญหาอีกข้อหนึ่งก็คือ มันไม่ใช่เป็นการสนามการแข่งขันที่เป็นธรรมเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันยังมองว่าอันที่หนึ่งบทบาทหน้าที่ของคนอันที่สองบทบาทหน้าที่ของรัฐนะคะในการเป็น regulator รัฐไทยเนี่ยมักจะทำอะไรปะปนกันบางครั้งก็เป็น regulator บางครั้งก็เป็น producer บางครั้งก็เป็น actor ปนๆกันดิฉันยังอยากให้รัฐมีบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนในเรื่องของ regulator แล้วก็คุมกฎกติกาให้ได้จริงไม่ใช่เราไม่มีกติกานะคะเพียงแต่ว่ากติกาของเราเนี่ยไม่ถูก บังคับจะใช้อย่างจริงจังหรือไม่ไม่เห็นความสำคัญของมันและอาจจะไม่เข้าใจปรัชญาเบื้องหลังว่าทำไมมันต้องมีกติกาเหล่านี้เพื่ออะไร
ทั้งระบบประเทศไทยเนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำเพราะว่าการกำหนดนโยบายนั้นอยู่ในรูปแบบของมือใครยาวสาวได้สาวเอาก็คือไม่มีใครมาช่วยท่าน เผื่อท่านมือยาวท่านก็สาวไปเผื่อท่านมือสั้นก็ too bad <laughs> ช่วยไม่ได้นะคะ เอ่อเพราะอะไรทำไมมันถึงได้เป็นอย่างนี้ มันเป็นอยู่ที่ระบบเพราะว่าระบบในการกำหนดนโยบายหรือการกำกับดูแลนั้นอยู่ในวงแคบๆนะคะและผู้ที่กำหนดนโยบายก็มักจะใกล้ชิดกับคนที่มือยาวมากกว่าคนที่มือสั้น ดังนั้นถ้าเผื่อการกำหนดมันอยู่ใกล้กับคนมือยาวเนี่ย นโยบายและมาตรการทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยมันก็เอื้อกับคนที่มือยาวนั่นแหละไอ้คนมือสั้นหรือคนเนี่ยที่ทางอาจารย์กนกอาจารย์ปัทมาวดีว่าชาวบ้านจะมีสิทธิ์ไหมมันไม่มีละค่ะท่านไปดูเหอะกรรมการชุดไหนตั้งมาเนี่ยคำว่า stakeholders มันไม่มีหรอกชาวบ้านไม่เคยมีค่ะ เนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญมากว่าการกำหนดนโยบายทั้งหมดเนี่ยมันกุมอยู่ในอำนาจของคนที่ที่เรียกว่ามือยาว